ห้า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 เก้าอ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาจาก
ห้าเก้าห้าเก้า
ห้าเก้าไม่มี
สี่สิบเจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ดค่ะ
สามสี่
เย้
เอวาเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เอาแม่บอกแทน
เก้าห้า
มีค่ะ เอวพี่ฝนมาช่วยจับหน่อยเร็ว ไป
หกสิบสี่
โอ้ยไม่มีค่ะ
หกหก
โอ้
มีค่ะ
ได้อะไรวะยี่สิบบาท
เดี๋ยวฟังเพื่อนนะ
หกเก้า
หกเก้า
เฮ้ยใครจอหกเก้าไปอ่ะ
ไม่มีค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ไม่มี
ไม่มี
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ไม่มี ต่อเที่ยวต่อแถว
ต่อไปไอ้คน
สองเก้าค่ะ
อะไร
สองเก้า
ไม่มี
ไม่มี
เกือบเกือบ
สี่สามค่ะ
สี่สามไม่มี
สามสาม
สามสามไม่มี
แปดหก
แปดหก
ไม่มี
สี่เจ็ด สี่เจ็ดไม่มี
ห้าห้า
ไม่มี
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดไม่มีค่ะ
สองสามครับ
สองสามไม่
ไม่มีต่อแถวเลย
สองหกครับ
สองหก
ไม่มี
หนึ่งหกครับ
หนึ่งหก
ไม่มีเกือบไปแล้ว
ห้าแปดครับ
ห้าสิบแปด
ไม่มี
ไม่มี
เบอร์สิบเอ็ดฮะ
สิบเอ็ด
ไม่มี
ไม่มี
ยี่สิบแปดฮะ
มีมีมี
เฮ้ย
นี่ค่ะ
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่ง
ไม่มี
หนึ่งเก้าครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มี ใกล้ใกล้
เก้าแปดครับ
ไม่มี
ได้คำโชคเลยเก้าสิบเก้า
ไม่มี
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองไม่มี
นะโม
พี่แม่มาตรงนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต หกแปด
ไม่
ไม่มี
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ไม่มี
ไม่มี
หนึ่งเจ็ดครับ
เฮ้ย
มีมี
ร้อยแล้ว
สามสามครับ
สามสิบสามไม่มี
ดังๆมีคนเอาไปแล้วพี่บอล
หนึ่งค่ะ สามสิบ
ฮะ
สามสิบ
ไม่มี
ไม่มี
เจ็ดหนึ่ง
ไม่มี
ไม่มี
เป็นยังไงเนี่ย ศูนย์ศูนย์
ไม่มี
ศูนย์เก้า
ไม่มี
แปด
ไม่มี ศูนย์เจ็ด ไม่มี
เจ็ดสอง
ไม่มี กว่าจะหมดถึงเราไปหมดแล้วเนี่ย
แปด
แปดสิบหก
ไม่มี
ไม่มี
เอาเลขสี่ห้าค่ะ
สี่
สี่สิบห้า
ไม่มี
อุ้ยนิดเดียว
เอาสี่สี่ครับ
สี่สี่เย้
โอ้ย เอาเลขหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ไม่มี
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสิบสาม
ไม่มี
ไม่มี
แปดสิบหกครับ
ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าไม่มี
ห้าเก้าค่ะ
ไม่มี
สี่สิบหกครับ
ไม่มี
สามหกครับ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกรอบนึงค่ะ เดิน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 
เจ็ด
ไม่ไม่อุ้ย
เออ
เจ็ดสิบแปด แปดสิบแปด
ไม่มี
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ด
ยายสอง
อะไรนะ
สอง ไม่มี
เจ็ดหก
ไม่มี
เก้าสิบเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด ไม่มี ศูนย์ศูนย์
ไม่มีมีคนบอกไปแล้ว
หกห้า
ไม่มี
สองเจ็ด
ไม่มี
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งไม่มี
สองห้า
สองห้า
อะไรนะคะ
ไม่มี
พูดดังๆลูก
แปดค่ะ
อะไรลูก
แปด
แปด
ไม่มี
เจ็ดสิบห้าครับ
ตืด
เจ็ดเจ็ดครับ
อะไรนะ
ห้าแปด
ห้าสิบแปด
ใกล้ใกล้ใกล้
ห้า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 เก้าค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาทั้งนี้
ห้าเก้าห้าเก้า
ห้าเก้าไม่มี
สี่สิบเจ็ดครับ
นิดเดียว
อ่ะอีกนิดเดียวเมื่อกี้พูดเลขอะไรนะ สิบหก
เมื่อกี้เท่าไหร่ฮะสี่เจ็ดสี่แปด
ศูนย์สาม
เก้า
เก้าแปด
เอาอะไรดีอ่ะบอกหน่อยสิไม่บอก เอาหนึ่งสี่
อุ้ย
อุ้ยใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
มีขึ้นกับมีลง
หนึ่งใช่ไหมเลขหนึ่งใช่ไหม
ใช่
หนึ่งห้า
โอ้ย
หนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แปดสาม
อุ้ย
เจ็ดสาม
สามห้า สามแปด
อุ้ย
ไกลไปเลย
เขียนเองลืมเอง
หนึ่งสามครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
หนึ่งสองครับ
ศูนย์หกค่ะ
ห้าเจ็ดฮะ
ตื่
เจ็ดเจ็ด แปดสี่ค่ะ
เอ้ยเอ้ย
แปลกว่ะยายบอกแปลก
ใกล้เคียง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 
แปดหก
ผิด
แปดสิบ โอ้ยขวัญถูให้มันได้สักทีเถอะได้เลยนะ
สองห้าไม่มีโอ้โห
สองห้าไปแล้ว
มันแบบมันแบบ
ห้า
เบิ้ลเบิ้ลไม่มีแล้วเบิ้ลไม่มีแล้ว
เฮ้ยได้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 
ห้าสอง
เฮ้ย
ก็ยังดีเว้ย
ไม่มีเก้าไม่มีไปแล้ว ดูโอยด้วยแปดห้า
อะไรนะ
แปดห้า
ไม่มี
แต่มีแปด
แปดสาม
แปดสองครับ
หุย
นิดเดียวใกล้ใกล้มาก
ได้เลย
แปดเอ็ดครับ
อะไรแปดหนึ่งเหรอห้าสิบเก้า
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวก็ได้
ตืด
เจ็ดสิบสามครับ
ไม่มี
แปดสี่ครับ
เจ็ดเจ็ดค่ะ
สามสี่
สามสี่
ยายยายมาหลายรอบแล้วนะยาย
หกสอง
ยายใส่แว่นอยู่แล้วยายก็ มันจะไม่เห็นได้ไง
บอกไม่เลยดิเลยเลยแปดสิบไป
สูงสูง
เก้าสาม
เกือบ
เกือบแล้ว
เก้าสี่
โอ้ยใกล้ใกล้
เก้าห้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หก
ตั้งนานกว่าจะได้
ซันโตรินี่นะครับ มากันได้เลยนะครับ
เชิญได้เลยครับคาเฟ่ซานโตรินี่ครับ
ช็อกโกแลตหวานห้าสิบอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ